เมืองลับแล เมืองที่มีเรื่องเล่าลี้ลับ จนกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าจากรุ่นสู่รุ่น บางก็ว่าเป็นดินแดนของผู้มีบุญ เป็นเมืองซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของหญิงม่าย หรือเป็นเขตแดนที่เป็นเส้นแบ่งของกาลเวลา คล้ายมิติแบ่งกั้นระหว่างเมืองมนุษย์ กับดินแดนอันเป็นที่อยู่ของผู้มีศีลธรรม ต่างมิติ ต่างภพชาติ และผู้มีบารมีเท่านั้นที่จะได้เห็นและได้สัมผัสกับดินแดนแห่งความอาถรรพ์ณเมืองลับแลแห่งนี้ ทั้งที่เรื่องราวที่แท้จริงเกี่ยวกับเมืองลับแลไม่มีหลักฐานอะไรที่จะพิสูจน์ได้ว่าตำนานต่างๆที่ถูกพูดถึงมีข้อมูลเท็จจริงอย่างไร นี่จึงเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานสืบทอดต่อกันมา ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองลับแลมีหลักฐานบันทึกไว้มากมายหลากหลายกระแส แต่ปัจจุบันยังไม่สามารถหาความเป็นมาที่แท้จริงได้ โดยครั้งหนึ่ง สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย เคยเชื่อว่าบรรพบุรุษของชาวลับแล ตั้งแต่อดีตกาลน่าจะเป็นชาวเมืองแพร่และชาวเมืองน่าน ที่หนีสงครามหรือหนีโรคระบาดจากหัวเมืองทางเหนือ มาตั้งชุมชนในเมืองลับแล เนื่องจากเมื่อหลายร้อยปีก่อน ที่นี่เคยเป็นป่าดงดิบที่อุดมสมบูรณ์ มีเทือกเขาล้อมรอบ มีเนินเขาที่สลับซับซ้อนกันเป็นที่ราบ คนที่ไม่คุ้นเคยกับภูมิประเทศ หากเข้ามามักจะหลงทางเสมอ ส่วนอีกประเด็นก็คือจากประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า เมืองทุ่งยั้งในอดีต เคยเป็นเมืองใหญ่ของชาวละวะและชาวขแมร์มาก่อน เพราะจากหลักฐานการขุดพบกลองมโหระทึกและดาบสำริดจนเมื่ออาณาจักรนี้เสื่อมสลายลง กลุ่มชนเผ่าไทยก็พากันเคลื่อนย้ายเข้ามาอยู่ จนสามารถตั้งเป็นเมืองกัมโพชขึ้นในเวลาต่อมา ด้านทิศเหนือของเมืองกัมโพชมีลักษณะเป็นป่าดงดิบ และเทือกเขาสลับซับซ้อน ตอนเย็นดวงอาทิตย์ยังไม่ทันจะตกดิน บรรยากาศก็มืดสนิทแล้ว เพราะมียอดเขายอดดอยคอยบดบังแสงอาทิตย์เอาไว้ ชาวบ้านจึงเรียกที่นี่ว่าลับแลง ที่แปลเป็นภาษาเหนือว่า ลับไปในยามแลง หรือมืดไปในยามเย็น ก่อนที่ต่อมาจะเพี้ยนเป็นลับแล จนเป็นชื่อเรียกขานอำเภอที่มาจนถึงทุกวันนี้ เมืองลับแลมีเรื่องเล่ากันมาหลายเรื่องราว แต่ที่ทุกคนคุ้นหูและได้ยินอยู่บ่อยครั้ง ถึงเรื่องเล่าของเมืองลับแลก็คือ ครั้งหนึ่งมีหนุ่มเมืองทุ่งยั้งจากทางใต้เดินหลงป่าไปทางเหนือ จนได้พบกับสาวสวยที่ออกมาจากเมืองลับแลพร้อมกับกุญแจ ชายหนุ่มจึงใช้เล่ห์กลมนอุบาย เพื่อหลอกขโมยกุญแจ และแก้วพาราสีจนสาวหลงเชื่อ พาไปอยู่กินเป็นสามีในเมืองลับแล นั่นทำให้ชายหนุ่มได้เห็นถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ของเมืองลับแล และในเมืองก็มีแต่ผู้หญิงสาวสวยทั้งนั้น ด้วยเหตุผลที่เมืองลับแลเป็นเมืองลี้ลับ คนภายนอกไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ ชาวเมืองลับแลเป็นผู้ยึดมั่นในศีลธรรม เป็นผู้เคร่งครัดปฏิบัติธรรม ห้ามมีการกล่าววาจาโกหกหลอกลวงกัน ต่อมาชายหนุ่มกับสาวงามเมืองลับแลได้มีลูกด้วยกันหนึ่งคน วันหนึ่งผู้เป็นภรรยาออกไปทำธุระนอกบ้าน เหลือเพียงชายหนุ่มกับลูกตามลำพัง ลูกเกิดร้องไห้หาแม่ ชายหนุ่มจึงพูดโกหกขึ้นว่าแม่มาแล้ว เพื่อให้ลูกหยุดร้อง เมื่อชาวบ้านได้ยินคำโกหกนี้ จึงขับไล่ชายหนุ่มออกจากเมือง ภรรยาซึ่งรักสามีมากแต่ไม่อาจช่วยได้ และเกรงว่าสามีจะได้รับความลำบาก จึงแอบเอาของสำคัญใส่ในย่ามของสามี โดยกำชับว่าห้ามเอาออกมาดูระหว่างทาง ไว้ถึงบ้านค่อยเอาออกมาดู แต่เมื่อเดินพ้นออกจากเมืองลับแลด้วยความอยากรู้อยากเห็น ชายหนุ่มจึงเอาของที่ภรรยาใส่ถุงออกมาดู ก็เห็นเป็นขมิ้นเต็มถุงย่าม เขาขว้างทิ้งเกือบทั้งหมด เหลือตกค้างในถุงย่ามเพียงเล็กน้อย เมื่อกลับถึงบ้านจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดในเมืองลับแลให้เพื่อนญาติพี่น้องฟัง พร้อมกับยืนยันคำพูด ด้วยการเอาขมิ้นติดถุงย่ามออกมาอวด แต่ปรากฏว่าขมิ้นนั้นกลายเป็นทองคำ ด้วยความเสียดายจึงชวนพรรคพวกออกไปตามเก็บขมิ้นที่ขว้างทิ้งระหว่างทาง แต่หาทางเก่าไม่พบ และไม่เห็นทางเข้าเมืองลับแล ด้วยเหตุนี้เมืองลับแลจึงเป็นเมืองอาถรรพ์ที่ชายหนุ่มทั้งหลายหวังจะเข้าไป แต่ไม่มีใครเข้าไปได้อีกเลย เหลือเพียงคำเล่าขานสืบทอดต่อกันมา เป็นนิยายปรำปราจนถึงทุกวันนี้ แม้ปัจจุบันยังไม่มีใครสามารถหาข้อสรุปถึงตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับเมืองลับแลแห่งนี้ได้ว่ามีจริงหรือไม่ แต่ด้วยเอกลักษณ์และเรื่องเล่าขานต่างๆนานาทำให้เมืองลับแลกลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้อยากเข้ามาสัมผัสกับเรื่องราวสุดพิศวงภายใต้ธรรมชาติและวัฒนธรรมของคนในพื้นที่ที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายๆไม่ได้ทำให้ชวนขนลุกหรือทำให้นึกถึงอาถรรพ์เมืองลับแลแม้แต่น้อย